สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิครับ คำถามยอดฮิตเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะครับ คำถามยอดฮิตยอดนิยมเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้คอมเมนต์มาถามทาง YouTube ครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้นเลี้ยงง่ายไหม ข้อที่หนึ่งคือการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงง่ายไหม ส่วนข้อที่สองคือเลี้ยงแล้วขายที่ไหน เลี้ยงแล้วขายที่ไหน ข้อที่สองนี่เป็นเป็นคำถามยอดนิยมนะครับ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแล้วขายที่ไหน เดี๋ยวเรามีคำตอบครับ ข้อที่สาม เลี้ยงแล้วได้เงินมากน้อยขนาดไหน เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแล้วได้เงินมากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันยอดนิยมเหมือนกันครับ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ แชร์ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับรู้รับฟังรับชม ในต่อไปนี้ครับ คำถามข้อแรกก็คือ การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงง่ายไหม คำตอบก็คือครับ เลี้ยงง่ายครับถ้าโรคภัยไม่เข้า โรคภัยในที่นี้ก็คือโรคเกี่ยวกับ โรคระบบทางเดินหายใจ โรคระบาดต่างๆ โดยเน้นนะครับเน้นโรคระบาด โรคระบาดก็คือโรค ที่สามารถติดต่อจากสัตว์ตัวหนึ่งไปยังอีกสัตว์ตัวหนึ่ง มีโอกาสร้ายแรงมากที่สุดครับ ผลสุดท้ายถ้า ติดกันไป รักษาไม่ทันท่วงที แพะแกะก็จะตาย บางคอกบางฟาร์ม ก็จะตายยกคอกยกฟาร์มหรือบาง คอกบางฟาร์มก็จะหลงเหลืออยู่ครับ ถ้าการรักษาไม่ทันท่วงที ถ้าแพะ แกะที่เหลือจากการโรคระบาดนั้น ก็จะมีภูมิต้านทานครับ แต่ว่าส่วนมาก ฟาร์มไหนที่เป็นโรคระบาดแล้ว จะขายแพะหรือแกะที่เหลืออยู่ออกไปให้หมด แล้วก็ทำการฆ่าเชื้อครับโดยการพ่นยาฆ่าเชื้อพักคอกพักฟาร์มไว้ในระยะหนึ่ง คำตอบนี้ก็คือครับ คำตอบแรกก็คือ เลี้ยงไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดนะครับ การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด มีปัจจัยมีปัญหาหลายๆอย่างครับเข้ามาลุมล้อมเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ก็มีหลายๆท่านที่บอกว่า วิชาแพะเรียนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจบสิ้นสักที ยิ่งเรียนไป ยิ่งเลี้ยงไป ก็มีปัญหามาให้แก้ไขอยู่เสมอครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ คำตอบข้อที่หนึ่ง ส่วนคำถามข้อที่สองคือ เลี้ยง แล้วขายที่ไหน เลี้ยงแล้วขายที่ไหน เป็นคำถามยอดนิยมครับ โดยทางชีลองฟาร์มจะเน้น ของชีลองฟาร์มครับ ทางชีลองฟาร์มส่วนมากก็จะขายผ่าน Facebook ครับ เน้นนะครับ ขายผ่าน Facebook โดยการโพสต์ขายเข้ากลุ่มซื้อขายแพะแกะครับ กลุ่มซื้อขายแพะแกะก็มีจำนวนมากครับ มีหลายสถานที่ในหลายจังหวัดครับ ลองพิมพ์ค้นหาครับ ค้นหาคำว่า กลุ่มซื้อขายแพะแกะ ใน Facebook ครับ จะเจอมากมายครับ เจอหลายกลุ่มครับ ส่วนมากเราก็ขายผ่าน Facebook นะครับ ถ้าขายในระยะหนึ่ง ก็จะมีพ่อค้าประจำครับ มาคอมเมนต์หรือว่ามา ส่ง Messenger มาถามเรื่อยๆครับ ว่ามีแพะแกะขายไหม แพะขุนขายไหม แพะสาว แพะพ่อพันธุ์มีขายไหม แกะล่ะมีขายไหม ก็ประมาณนี้ครับ สรุปครับ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแล้วขายที่ไหน คำตอบก็คือ ขายผ่าน Facebook โดยการโพสต์ขายเข้ากลุ่ม ซื้อขายแพะแกะ มีเกือบทุกจังหวัดแล้วครับ คำถามข้อที่สาม เลี้ยงแล้วได้เงินมากน้อยขนาดไหน คำถามข้อที่สาม เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแล้วได้เงินมากน้อยขนาดไหน คำตอบก็คือครับ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแล้ว ไม่มีเงินตายตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าได้เงินเดือน เป๊ะๆทุกเดือนได้ทุกเดือนเป๊ะๆเช่นเดือนละหมื่นเดือนละสองหมื่นไม่ใช่นะครับ การเลี้ยงแพะแกะนั้นเลี้ยงพ่อ ขายในจำนวนที่ พอประมาณครับ พอ ขายแล้วก็พอได้เลี้ยงดูครอบครัวครับ สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ สรุปนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ก็ต้องศึกษาดีๆนะครับ ศึกษาอะไรบ้าง ศึกษาทั้งหลายๆอย่างครับ ศึกษาทั้งด้าน สายพันธุ์ ด้านจัดการโรงเรือน การรักษาโรคเบื้องต้น การอาหาร การอยู่การกิน พื้นที่ในการ เลี้ยงสัตว์ ก็ประมาณนี้ครับ เบื้องต้นนะครับ เป็นการเล่าสู่กันฟัง ยังไงก็ยังไงก็ ถ้าใครมีข้อสงสัย ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ครับ เรายินดีตอบให้ทุกคำถามครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นการเล่าสู่กันฟัง โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ